สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมนะคะสี่นอยในงวดของวันที่ สิบเอ็ด เดือน สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้น้องเอสก็มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว สูตรนี้ก็จะเน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะ ก่อนไปรับชมน้องเอสก็ฝากคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ เมื่อวานนะคะน้องเอสให้วิ่งรูดนะคะที่สามแล้วก็เด่นที่ศูนย์กับสามนะคะ ท่านใดนำสองตัวนี้ไปวิ่งไปรูดไม่ผิดหวังนะคะ เมื่อวานนี้เนาะเพราะว่าศูนย์ก็มาสองหน่วยนะคะสำหรับสามนี่มาสามหน่วยนะคะพี่ๆเนาะก็ไม่ผิดหวังทั้งสองตัวนะคะ ตัวเด่นสามารถจะไป วิ่งไปรูดได้นะคะ จับคู่จับวินกันได้นะคะ กับตัวเลขที่พี่ๆสมาชิกชื่นชอบนะคะ สำหรับแนวทางที่เข้านะคะ เดี๋ยวสรุปของเมื่อวานกันก่อนนะคะ เมื่อวานนี้นะคะน้องเอสให้ไปนะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียวที่สามก็เข้าตั้งแต่รอบแรกนะคะ รอบแรกนี่เข้า เก้าสาม นะคะ เก้าสาม นี่มาในสายรูดวิ่งนะคะ แต่น้องเอสไม่ได้เน้นให้นะคะ ก็เข้า เก้าสาม มาในตัวกับสายวิ่งสายรูดนะคะ แล้วก็เข้าตารางด้วยนะคะ ตารางน้องเอสมี เจ็ด เก้า สาม นะคะ ตารางก็ถือว่าเดินดีนะคะ แล้วก็ มาเข้ารอบพิเศษนะคะสำหรับสายรูดวิ่งนะคะ รอบพิเศษนี้เข้า แปดแปดสาม นะคะพี่ๆ เข้า แปดสาม มาในตัวที่น้องแอดเน้นให้นะคะ ในสายรูดสายวิ่งมาในตัวกลับนะคะพี่ๆก็แสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับเลขล่างก็หลุดไปนะคะ แล้วก็มาเข้ารอบปกตินะคะ ปกติมา สามหกสาม สาม มา หามนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ สามหกสาม นะคะ พี่ๆมาในตัวที่น้องแอดเน้นให้ด้วยนะคะ คู่นี้ก็เหมือนกันนะคะ เน้นให้ หกสาม นะคะ มาในตัวกลับนะคะ แล้วก็เข้าตารางด้วยนะคะ ตารางน้องแอดก็มี สามหกสาม นะคะ พี่ๆ ก็แสดงความยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ แล้วก็มาเข้าเลขตารางนะคะสำหรับหลักศูนย์นะคะ เข้า ศูนย์สี่ ไปในตาราง แล้วก็เข้า ศูนย์หก นะคะ ไปในตารางเนาะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ วันนี้มาเด้งๆเลยเนาะ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะพี่ๆเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะน้องแอดให้เด่นในวันนี้นะคะ เด่นที่ เด่นที่ ห้า แล้วก็ เจ็ดนะคะพี่ๆวิ่งรูดเม็ดเดียวที่ห้านะคะวันนี้น้องเอสให้วิ่งรูดที่ห้า ถ้าพี่ๆชอบก็สามารถตามได้นะคะก็ขอให้สูตรเดินดีนะคะขอให้มา ในตัวที่น้องแอดวิ่งรูดให้นะคะพี่ๆจะได้มีโชคกันนะคะ สำหรับตัวที่น้องเอสจะเน้นให้นะคะเดี๋ยว ดูกันอีกทีนะคะว่าเป็นตัวไหน ในตารางน้องเอสมีห้า มีเจ็ด มีสามมีศูนย์ มีแปด มีสี่นะคะพี่ๆสำหรับเลขตารางวันนี้เด่นในตารางเด่นที่เจ็ดกับห้า ก็สามารถนำไปจับคู่กันได้นะคะเหมือนเมื่อวานนี้ตารางก็เด้งๆเลยนะคะเมื่อวานนี้เนาะ สำหรับสูตรนี้นะคะสูตรนี้ตัวที่น้องแอดชอบนะคะก็จะเป็นคู่แรกตัวเด่นคู่กัน ห้าเจ็ด ห้าสาม ห้าศูนย์นะคะแล้วก็ ห้าเก้า ห้าแปดนะคะพี่ๆถ้าชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะขอให้พี่ๆสมาชิกนะคะที่เข้ามารับชมโชคดีเฮงๆปังๆนะคะสำหรับคลิปนี้น้องแอดมีเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากราบสวัสดีค่ะ